สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มินก็จะมาแนะนำ 10 ครีเอเตอร์ ฟิลเตอร์นะคะ ที่เขาเนี่ยเป็นคนที่สร้างฟิลเตอร์ IG ที่เป็นที่โด่งดังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้างที่มินเนี่ยชอบไปจุ๊บฟิลเตอร์เขาเนี่ยมาลงใน IG filter TH บ่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไล่จากครีเอเตอร์ชาวไทยกันก่อนนะคะ มาที่ IG แรกเลย IG นี้น่าจะอ่านว่าแก้มน้อยนะคะ ชื่อเขาก็คือการทิลา เนี่ยค่ะ อ่านจากตรงนี้ ไม่รู้มินก็เดาๆเอานะ เรากดที่หน้ายิ้มเลย ครีเอเตอร์ท่านนี้นะคะ ก็จะออกแนวเหมือนกับว่าสาย beauty ออกไปทางสีแบบ Korea Korea อะไรแบบนั้นนะคะ มินว่ามันค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็ อันที่มินชอบใช้ก็จะเป็น ลาย Stellar Filter มันเป็นเจ้ากระต่ายนี่ อันนี้คือมินอัดจาก iPhone นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ มีเจ้ากระต่ายข้างบนด้วย และเราสามารถเลื่อนไปทางซ้ายมือเพื่อ เปลี่ยนฟิลเตอร์นะคะ ว่าเราจะลอง test อันไหน แต่ถ้าเราอยากถ่ายเป็นบูมเมอแรง เราก็ต้องกด save filter ก่อนนะคะ แต่ถ้าเรากดค้างไว้เลยมันก็จะเป็นวิดีโอ อันนี้เป็นของ IG นี้นะคะ KAMNOYY มาถึงครีเอเตอร์ท่านถัดไปนะคะ คนนี้ชื่อว่าน้ำหวาน คนนี้นะคะ มิ้นเคยเห็นช่องใน YouTube ของเขาด้วยค่ะ เขาจะสอนทำฟิลเตอร์ IG ด้วย ก็เราจะกดที่หน้ายิ้มเลย เพื่อเข้าไปดูฟิลเตอร์ของคนนี้ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ก็จะมีแบบ พวกดุกดิก พวกแบบเปลี่ยนสี เป็นกรอบรูปอะไรแบบนั้นนะคะ ค่อนข้างจะหลากหลายเลย มินชอบมาก เดี๋ยวมินหาอันที่มินชอบใช้บ่อยๆก่อน ท่านนี้ก็เป็นครีเอเตอร์ชาวไทยนะคะ นี่ มันก็น่ารักดีนะ แบบมันเป็นแคปชั่นภาษาไทยอ่ะ ก็ถ้าใครอยากจะใช้ฟิลเตอร์แนวแคปชั่นภาษาไทยก็เข้าไปดูได้ใน IG นี้นะคะ NAMWXAN สำหรับ Account นี้นะคะ น่าจะอ่านว่า newsy.sl นะคะ มินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านถูกไหมเนาะ ก็ครีเอเตอร์ท่านนี้ก็เป็นชาวไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็แนวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแนวเปลี่ยนสี แล้วก็เป็นแคปชั่นภาษาไทยโดนๆแน่นอนว่ามันต้องโดนใจวัยรุ่นชาวไทยแน่นอน อย่างเช่นอันนี้ เราจับกับแฟนเธออ่ะ โอ้ สุดปังนะจ๊ะ อยากเป็นแฟนครู ไม่เคยต้มตุ๋นแต่ชอบต้มท่อมอะไรแบบเนี้ย มันก็น่ารักดีอ่ะ มันดูแบบ ดูเป็น แนวของวัยรุ่นจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันจะมีพวกแบบแคปชั่นที่เราพูดกันในยุคปัจจุบันอะไรแบบเนี้ย มินก็ค่อนข้างชอบเลยนะของคนเนี้ย แต่อันที่มินใช้บ่อยอ่ะก็จะเป็นฉลามอุ๋ง นี่ น่ารักอ่ะ ถ้าใครชอบฟิลเตอร์แนวนี้นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ IG newcy.sl นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากเลย account นี้ก็สุดปังอีกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบแนวแบบมีอะไรที่มันแบบโปรยๆลงมา เชื่อว่า IG นี้จะต้องตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรแต่จะสะกดให้ก็คือ SNNSY นะคะ จำง่ายมากค่ะ แค่ 5 ตัว เรากดมาที่หน้ายิ้มตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาดู ครีเอเตอร์ท่านนี้นอกจากจะเป็นแนวเปลี่ยนสีแล้วก็จะเป็นพวกนี่อะไรที่มันโปรยๆลงมาอะค่ะ มันก็น่ารักดีนะ แล้วก็มีพวกกรอบพวกอะไรแบบนี้ให้ดูด้วย นี่ มันจะอันที่มินชอบใช้อ่ะ ก็จะเป็นอันนี้ I feel like I'm a buffalo แล้วก็มีแมสด้วยจ้า น่ารักมากเลยของคนนี้ นี่ยิ่งเรียนยิ่ง น่ารักนะ ใคร ว่างๆก็เข้า IG นี้ลองใช้ดู เหมาะกับเด็กไทยมากจ้าอันนี้ น่ารักมากเลยของคนนี้ก็ใครที่อยากได้ฟิลเตอร์แนวอะไรโปรยๆลงมา หรือว่าเป็นแบบเกี่ยวกับการศึกษาอะไรแบบเนี้ย ก็เข้ามาดูได้ใน IG SNNSY นะจ๊ะ เป็นครีเอเตอร์ชาวไทยเหมือนกันค่ะ ก่อนจะรับชมวิดีโอกันต่อ กดไลค์ กดติดตามข้างล่างให้ด้วยนะจ๊ะ มาถึงครีเอเตอร์ชาวไทยอีกท่านหนึ่งนะคะIG นี้น่าจะอ่านว่าฟ้ามณีนะคะ ก็อ๋ออ่านว่าฟ้ามณีจริงๆด้วยเนี่ยเขาเขียนภาษาไทยไว้อยู่ ครีเอเตอร์ท่านเนี้ยเป็นครีเอเตอร์ชาวไทยอีกแล้วค่ะ แล้วก็กดที่หน้ายิ้มเนาะIG นี้นะคะก็จะมีฟิลเตอร์ที่ออกแนวแบบเขาเรียกอะไรเกมสุ่มอะไรแบบนั้นนะคะ น่ารัก น่ารักมาก นี่ พูดโดยห้ามใส่ทำนอง Puppy Love ตอนมัธยม เล่าเรื่อง เดี๋ยวเราลองเล่าเรื่องดู เล่าถึงสิ่งที่สุ่มได้ภายใน 5 วินาที ศิลปินคนโปรดชอบ Nice CNX ค่ะ NICE CNX ชอบมาก แล้วก็มีฟิลเตอร์แนวอื่นๆด้วยนะ ก็คือพวกแบบเปลี่ยนสีแคปชั่นบนหัวอะไรแบบนี้ค่ะ น่ารัก น่ารักจริงๆของคนเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือ เขาคุมโทนดีมากแก เขาน่ารัก น่ารักมาก คือไม่ใช่เท่าแต่อวยนะ แต่แบบ เขาน่ารักจริงๆ เขาคุมโทนดีมาก ก็คือเป็น IG ที่แบบเหมาะแก่การติดตามมาก ก็ไม่แปลกใจเลยทำไมคนติดตามเขา 66.2K ก็ถ้าใครอยากใช้ฟิลเตอร์แนวแบบสุ่มแคปชั่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาติดตามได้ที่ IG ฟ้ามณีจ้า FAHMANEE ฟ้ามณี ก็คือเราจะไม่พูดถึงครีเอเตอร์ท่านนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ดังมากๆเลย เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยอาจจะต้องเคยใช้ฟิลเตอร์ของเขาบ้างแหละ ท่านนี้นะคะเป็นครีเอเตอร์ชาวต่างชาตินะคะ ชื่อ IG อ่านไม่ออกเหมือนกันเนี่ย แต่เรากดที่หน้ายิ้มเลยจ้ะ นี่ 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 เป็นครีเอเตอร์ที่โด่งดังมากด้วยฟิลเตอร์ IG อันนี้จ้ะ แกมันจ้าบมาก แกดูสิ ก็คืออันนี้ก็คือแบบเรียกได้ว่าทั้งชายทั้งหญิงวัยรุ่นไทยวัยรุ่นต่างชาติก็คือใช้หมดจ้ะ อันนี้ สุดปังจ้า เขาดังมาก นี่เป็นครีเอเตอร์ท่านเกือบจะแรกๆเลยที่มิ้นแบบเลือกที่จะติดตามเขา แล้วก็เขาได้สร้างสรรค์งานครีเอเตอร์ฟิลเตอร์แนวอื่นออกมาอีกเรื่อยๆ ก็คือดีมาก สมแก่การกดติดตามมากๆ ไม่เสียเปล่า อันนี้ก็น่ารักนะ ถ้าเราแตะที่หน้าจออ่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ เปลี่ยนสีอะไรเงี้ย ดีมากอันนี้ ก็นั่นแหละ เวลามิ้นลงใช่ไหม แล้วแบบมีคนเขาเข้ามาเม้นเนี่ยว่าฟิลเตอร์นี้ของใคร ของอะไรเนี่ย ก็ขอบอกเลยว่าดังมากจริงๆของคนนี้ สมควรแต่การกดติดตามกด follow ไว้นะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็มาที่ IG JSMINSAPUTRI 309K follow จ้ะ นี่ก็เป็นครีเอเตอร์ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมิ้นเนี่ยชอบมากๆเลย ก็ฟิลเตอร์ที่เขาได้รับความนิยมนะคะ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่แบบแตะแล้วหัวใจมันออกมาเยอะๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวจะหาให้ดู จึ๊ดจืดจึ๊ดจืดจึ๊ดจืด เนี่ยมันจะเป็นแนวเนี่ย แนวหมีแพนด้าเนี่ย อันนี้แม้มันน่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะ ลอง กดบันทึกก่อนนะ แล้วก็กด แล้วก็กด แต่สีไม่ค่อยเฟกเท่าไหร่เลยอะยังเห็นหน้าสดอยู่เลย <laughs> นี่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  ชอบเหลือเกินไอ้ที่แบบหัวใจอะไรเยอะๆแบบเนี้ย น่ารักอ่ะ ดูสิ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะของท่านเนี้ย เรียกได้ว่าจะครอบคลุมทุกรูปแบบแล้วนะเนี่ย น่ารักมากๆ ใครที่ชอบฟิลเตอร์แนวแบบแตะแล้วหัวใจขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยก็ ลองไปติดตามได้ที่ IG FAHREZAOS นะจ๊ะ นี่ 116K จ้ะ มีเขาบอกว่า มี 120 กว่าฟิลเตอร์นะ ก็ลองไปเล่นดูกัน อันนี้ก็เป็นครีเอเตอร์ดาว ทุยครีเอเตอร์ชาวต่างชาติ กว่าจะพูดถูกก็พูดมานานแล้วนะ ก็ลิ้นมันเริ่มพันกันแล้วก็ น่าจะอ่านว่ายีซัสนะคะ ก็เป็นครีเอเตอร์แนวแบบเขาเรียกอะไรอะหลุดโลกนิดนึงอะคือแบบ เราอยากจะเป็นอะไรเขาก็จะสร้างให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้เราใช้ฟิลเตอร์นี้เราอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศประเทศหนึ่งที่ เราทั่วโลกก็รู้จักกันดีอะ หรือว่าเราจะเป็น นักบินอวกาศ หรือว่าเราจะเป็น เราอยากเป็น ยานอวกาศก็ได้ ก็คือฟิลเตอร์ของท่านเนี่ยก็คือสามารถเนรมิตให้เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ ฟิลเตอร์ที่ได้รับความนิยมของเขาก็เดี๋ยวลองหาดูก่อนว่ามีหรือเปล่านะ มัน มิ้นมีในใจอะแต่ว่ามิ้นไม่แน่ใจว่าเป็นของคนนี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ของคนนี้แหละ เชื่อว่าในคอมเมนต์ทุกคนน่าจะเคยเห็นท่านนี้ เอามันไม่ขึ้นหน้ามิ้นอะ เดี๋ยวลองเป็นอย่างอื่น ได้เหรอ ได้แหละ ถ้าใครชอบฟิลเตอร์แนวแบบหลุดโลก หลุดจักรวาลนะจ๊ะ หรือว่าอยากออกไปนอกโลกอยากเป็นนักบินอวกาศ อยากเป็น UFO นะจ๊ะ ก็สามารถเลือกใช้ฟิลเตอร์ของท่านนี้ได้นะจ๊ะ สะกดไว้ว่า yisus.saavedra ผู้ติดตาม 10.1K นะคะ ก็ลองไปลองเล่นดูกันจ้า นี่ก็เป็นครีเอเตอร์ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมิ้นขอ จัดอยู่ในหมวดสาย beauty แล้วกัน เพราะมิ้นรู้สึกว่าใช้แล้วก็สวยขึ้นแหละ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าเราอะ่ะ ก็ออกจะแนวแบบสุดปังสายฝอ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ ค่อนข้างสวยเลย หรือว่าอาจจะเปลี่ยนสีแบบจากสีขาวให้เป็นโฮโลแกรม หรือว่าจากสีดำให้เป็นโฮโลแกรมนะคะ ซึ่งมีแม้กระทั่งการเปิดไพ่ทาโรนะคะ เขาเรียกไพ่ทาโรหรือเปล่า เนี่ยก็ออกแนวแบบใช้ AI ช่วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ลองไปเล่นกันดู เดี๋ยวมิ้นจะหาอันที่มิ้นชอบใช้ก่อนนะ เขาเก่งนะ มิ้นชอบมากๆเลยของคนเนี้ย คือมิ้นอะเรียนสายไอทีไง แล้วก็รู้สึกว่า การที่แบบ มันออกมาเป็นเฟรม เป็นอะไรแบบเนี้ย รู้สึกแบบ เก๋อะ ดี ชอบมาก เดี๋ยวลองเป็น มีแม้กระทั่ง เว็บอะไรสักอย่างที่แบบอะไรนะ PPOO อะไรสักอย่าง ก็จะมีเฟรมนี้มาให้ด้วย ลองเป็น อันนี้ละกัน เขาเรียกอะไรนะ แกลเลอรี่ของโฟโต้ปะ หรือว่าอะไร ก็ iPhone นั่นแหละ อัลบั้มของ iPhone หลอนมากเลยอันเนี้ย ค้างไปเลยจ้า อ๋อ เขาน่าจะใช้กับกล้องหลังอ่ะ เดี๋ยวลองกล้องหลังดูนะ อ๋อ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย อ๋อ ใช้กับกล้องหลังจริงๆด้วยบางอันอ่ะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ ก็ถ้าใคร เป็นเด็กแนวแบบ เขาเรียกอะไรนะ พวกแบบนิเทศ พวกคอมไอทีอะไรแบบเนี้ย ก็น่าจะชอบแนวนี้นะ มินว่า ส่วนตัวมินเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากๆเลย ก็ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ IG AUTONOMMY นะคะ น่าจะอ่านแบบมั่วๆได้ว่า Autonomy ก็ไปติดตามกันเลย 1.1 ล้านคนนะจ๊ะ ของจริง ก็เชื่อว่าทุกคนล่ะที่เป็นผู้หญิงละกัน ขออยู่ในหมวดผู้หญิงละกัน เขาเป็นครีเอเตอร์สายบิวตี้ที่ใช้แล้วปุ๊บ ต่อให้หน้าคุณเพิ่งตื่นนอนคุณก็จะสวยปังนะจ๊ะของคนนี้ อันที่เป็นยอดนิยมเลยที่มิ้นชอบมากๆ มากๆ and the มากๆนะคะ ก็จะเป็นเจ้าสามหมี เจ้าเอเลี่ยน ก็คือ ตื่นมาไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ใช้ฟิลเตอร์ก็คือสวยเลย จริงๆ ก็คือสุดปังทุกอัน หมีนี้ปะ มันมีหมีอื่นอีกถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อันนี้มิ้นก็ชอบนะ คือชอบทุกอันเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไมอ่ะ มันสวยอ่ะ สวยมาก สุดปังเวอร์วังอลังการ ก็คืออันไหนก็ได้ อันไหนก็รอดอ่ะ จริงๆ สีคือแบบดี โทนคือดี จะเอามาไว้แบบ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปหรือว่าอะไรก็คือปัง ปังมากจ้า 10 10 10 ไปเลยแม่ อันนี้แล้วกัน อันนี้ก็ใช้บ่อยมาก คือแบบ โอ้ มีขนตา มีขนตาขึ้นมาทันที ตายแล้ว ปากก็แดง หน้าสดเป็นแบบเมื่อกี้นะจ๊ะ แช่ไหนก็รอด แกไม่ต้องแต่งหน้าแล้วปะ แล้วยังไง เครื่องสำอางก็คือจำเป็นอีกไหม โอ้ สวยมากเลย อยากแบบตื่นมาเปิด IG ปุ๊บ Morning ก็คือหน้าสวยเป๊ะเลยจ้ะ ดีมากแก คือ ดิฉันไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมเขาถึงมีคนติดตาม 1.1 ล้าน เพราะดิฉันใช้IG นี้นะคะ ก็คือ ig filter CS นะคะ ไป follow เขา และดิฉันใช้ IG ส่วนตัว ก็ไป follow เขาอีก ดีมาก อย่างน้อยอ่ะ 2 account ของมิ้นอ่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งใน 1.1 ล้านนั้นแล้วอ่ะ คือแบบมันดีต่อใจจริงๆทุกคน คือผู้หญิงทุกคนอ่ะ อยากให้ไปถล่มในการติดตาม IG นี้มากๆ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่เราจะได้แบบสวยเป๊ะแบบ เอ้ย ฉันจะใช้ฟิลเตอร์อะไรดี อะไรแบบเนี้ย เข้าไปใน IG นี้คุณใช้ฟิลเตอร์ไหนก็รอดจ้ะ ดีมาก ถ้าใครชอบฟิลเตอร์ของคนนี้นะคะ ชื่อว่า TIKADEW _ นะคะ ซึ่ง มิ้นว่าเขาน่าจะเป็นฟิลเตอร์ เอ้ย น่าจะเป็นครีเอเตอร์ชาวต่างชาตินั่นแหละ ก็ ดีมากจริงๆ คือหน้าตาเขาก็น่ารักมากๆ แก และแล้วดิฉันก็ทำตามที่ดิฉันพูดไม่ได้จ้า ก็คือเมื่อต้นคลิปเนี่ยดิฉันบอกว่าเนี่ยจะแนะนำ10 ครีเอเตอร์นะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็คือหลุดคนที่ 11 มาจ้า จะไม่แนะนำคนนี้ได้อย่างไรลือ ก็คือครีเอเตอร์ท่านเนี้ยออกแนวคล้ายกับครีเอเตอร์ก่อนหน้านี้มากๆ ก็คือเป็นสาย beauty ต่อให้คุณตื่นมาหน้าสดหน้ามันหน้าแววยังไงนะคะ คุณก็สามารถสวยเป๊ะปังได้กับฟิลเตอร์ของท่านนี้ค่ะ และที่สำคัญฟิลเตอร์ที่โด่งดังมากๆ มากๆ and the มากๆนะคะ ก็คือเจ้าสามหมีวีแบแบ หาก่อนหาไม่เจออะ นี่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 ตอนแรกก็สับสนว่าเอ๊ะของคนท่านเมื่อกี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นของท่านนี้ เอ๊ะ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 แต่สุดท้ายนะคะ เราก็หามาให้ถูกต้องค่ะ ก็คือของท่านนี้ ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองจ้าในไทยนี่คือแบบฮิตมากแบบสุดปัง 10 10 10 10 10 10 10 ฮิตมากจริงๆ ใช้ยังไงก็รอด แกต่อให้ฉันแบบหน้าหมองแบบไม่มีราศียังไงก็คือใช้ฟิลเตอร์นี้ก็คือสวย ผู้ชายใช้หล่อ อันนี้ก็คือแบบ ดีมาก ดิฉันก็คือไม่ต้องเข้าคลินิกแล้วมั้ง ใช้ฟิลเตอร์ไอจีก็พอ สวย มีคนกดไลค์แบบเยอะแยะมากมาย จริงๆ ถ้ามีคำว่าแบบระดับความดีต่อใจอ่ะ ก็ให้100อ่ะ ต่อให้เต็ม10ก็คือให้100จริงๆ แกดูสิก็คือรู้สึกแบบในชีวิตเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยนะ แต่พอใช้ฟิลเตอร์รู้สึกแบบ เราก็ใช้ได้นี่นา สวยจริงๆเธอ อันนี้คือแบบก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะอันเนี้ย ดูความขนตา ต่อให้มันแบบดูโป๊ะโป๊ะบ้าง แต่โดยรวมก็คือ สวยค่ะ รู้สึกสวยจริงๆ ออกแนวแบบวินเทจวินเทจหน่อย แต่ก็รู้สึกแบบสวยมาก แต่ยังไง วีแบแบ ก็คือยืนหนึ่งจ้ะใช้10ครั้งสวย10ครั้ง ใช้100ครั้งก็คือคนกดไลค์ทุกครั้งเลยจ้ะ เพราะอะไร เพราะมันน่ารักจริง ต่อให้มันจะรู้สึกแบบ เอ้ย มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า มันไม่เหมือนจริง แต่ก็คือสวยก็คือสวยจ้ะ ซึ่งทุกคนนะจ๊ะ สามารถติดตามได้ใน IG NININGXX นะคะ ก็คือคนติดตาม 1 ล้าน follow จ้ะ ดีมาก ก็เหมือนเดิม 2 Account ของมิ้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งใน 1 ล้านนี้อีกแล้ว ดีมาก ดีมากๆจ้า วันนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ